เรื่องย่อละคร รหัสริษยา พาลัย ทายาทคนเดียวของเอกภพ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และเจ้าของธุรกิจนำเข้า อุปกรณ์การแพทย์ชื่อดัง ต้องสูญเสียทรัพย์สินทุกอย่าง เมื่อเอกภพและรัชนี พ่อแม่ของเธอเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ รวมทั้งถูกกล่าวหาว่าเป็นข้าราชการคอร์รัปชัน รสิกาป้าของเธอได้เข้ายึดกิจการทั้งหมด รวมทั้งบ้านที่พาลัยอาศัยอยู่ โดยอ้างว่าพ่อของพาลัยกู้หนี้ยืมสินจำนวนมหาศาลจากรสิกาไว้ก่อนเสียชีวิต พาลัยกลายเป็นลูกจ้างและผู้อาศัยในบริษัทและบ้านของตัวเอง โดยทั้งรสิกาและหลานสาวจันจแรงโขกสับ แต่พาลัยก็ไม่ท้อ เธอเชื่อว่าการตายของพ่อแม่เป็นฝีมือของรสิกาและนายแพทย์สรศักดิ์ที่ร่วมมือกัน นำเข้ายาอันตรายจากต่างประเทศ และพยายามให้สินบนเอกภพให้เข้าร่วมขบวนการด้วย แต่เอกภพไม่ยอมร่วมมือ รวมทั้งทำการตรวจสอบระงับการสั่งเข้า ทำความเสียหายกับรสิกาและนายแพทย์สรศักดิ์เป็นอย่างมาก รสิกาและนายแพทย์สรศักดิ์จึงจัดการขั้นเด็ดขาด โดยการสั่งเก็บพ่อและแม่ของพาลัย ก่อนเรื่องชั่วร้ายจะฉาวโฉ่ออกมา และยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินของพาลัย ด้วยการปลอมเอกสารให้ทุกอย่างกลายมาเป็นของตัวเอง หลังจากเปลี่ยนฐานะมาเป็นผู้อาศัยในบ้าน จันจแรงยิ่งเล่นงานพาลัยอย่างหนัก ถึงขนาดไล่พาลัยให้ไปนอนห้องคนใช้ และขู่ว่าจะเฉดหัวพาลัยออกจากบ้านวันไหนก็ได้ พาลัยเก็บความแค้นไว้แน่นอก สัญญากับตัวเองว่า เธอจะต้องได้ทุกอย่างคืนมา ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง รวมทั้งเกียรติยศของพ่อที่เสียหายในข้อหาคอร์รัปชัน โดยมีธนากร แฟนหนุ่มที่คบกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย คอยช่วยเหลือ ธนากรเป็นทนายฝีมือดี อยู่กับแม่ชื่อแกมแก้ว ส่วนจันจแรงมีคู่หมั้นที่กำลังจะแต่งงาน คือศิวา นักธุรกิจหนุ่ม เจ้าของโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง และเป็นลูกชายคนเดียวของนายแพทย์สรศักดิ์ พาลัยทำการติดต่อกับต่างประเทศ ด้วยทริคต่างๆ ทำให้พาลัยได้หลักฐาน เรื่องการซื้อขายยาผิดกฎหมาย ของนายแพทย์สรศักดิ์และรสิกา โดยพาลัยได้นำข้อมูลที่ได้ เก็บไว้ในเว็บไซต์แห่งหนึ่ง และคนที่เปิดเข้าไปดูข้อมูลนี้ได้ จะต้องมีรหัสผ่าน ที่พาลัยตั้งไว้ว่า เอนวี่หรือริษยา และแผนการของพาลัยก็เริ่มขึ้น เธอต้องการแก้แค้นคนสามคน คือรสิกา นายแพทย์สรศักดิ์ และจันจแรง เธอปรึกษากับธนากร จึงได้รู้ว่าธนากรก็มีความแค้นกับนายแพทย์สรศักดิ์เหมือนกัน เพราะพ่อของเขาขัดผลประโยชน์ของนายแพทย์สรศักดิ์และถูกฆ่าตาย โดยกฎหมายทำอะไรไม่ได้ พาลัยบอกธนากรว่า เธอจะเป็นคนเรียกร้องความยุติธรรมให้เอง พาลัยบุกไปหาศิวาที่บริษัท บังคับให้ศิวาจดทะเบียนแต่งงานกับเธอ ไม่เช่นนั้น เธอจะแฉข้อมูลลับที่เปิดเผยความผิดของนายแพทย์สรศักดิ์ผู้เป็นพ่อของศิวา ซึ่งถ้าเรื่องราวเปิดเผยออกมาเมื่อไหร่ รับรองว่าดารณีแม่ของศิวาที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ คงรับไม่ได้แน่ ว่าสามีที่เธออยู่ด้วยตลอดชีวิตทำความผิดมากมายและเป็นฆาตกรฆ่าคน แม้ว่าศิวาจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ก็จำใจจดทะเบียนกับพาลัย โดยมีเงื่อนไขว่า เรื่องนี้จะต้องเป็นความลับระหว่างเธอกับเขาเท่านั้น รวมทั้งจะไม่มีพิธีแต่งงานเกิดขึ้น พาลัยยินยอมและบอกว่าเมื่อถึงเวลาอันสมควร เธอจะให้รหัสผ่านแก่ศิวา พาลัยยื่นใบลาออกจากบริษัท รสิกาและจันจแรงสะใจ คิดว่าพาลัยยอมแพ้ราบคาบ แต่พาลัยยังให้มีนาเลขาคนสนิทของเธอ อยู่ในบริษัทเพื่อส่งข่าวคราวความเคลื่อนไหวของสองอาหลานให้เธอรับรู้ตลอดเวลา ส่วนพาลัยย้ายไปอยู่เรือนกล้วยไม้ภายในบ้านของศิวา โดยมีแป้งคนรับใช้ผู้รู้ใจตามไปด้วย สองอาหลานยังเข้าใจว่าพาลัยออกไปอยู่กับธนากร แม้ว่าพาลัยจะทำใจกล้าเข้าไปอยู่ในบ้านของศิวา แต่ลึกๆนั้นเธอก็แอบหวั่นใจอยู่ไม่น้อย เพราะศิวามีท่าทีดูถูกและรังเกียจเธออย่างออกนอกหน้า แถมประกาศว่าเมื่อเธอเข้ามาอยู่ในบ้านก็ต้องทำตัวให้เป็นเมียที่สมบูรณ์แบบ นั่นหมายความว่านอกจากพาลัยจะเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเกมการแก้แค้นครั้งนี้แล้ว เธอต้องเอาความเป็นลูกผู้หญิงมาเสี่ยงกับชายหนุ่ม เช่นศิวาด้วย ศิวาคอยตามก่อกวนเล่นแง่กับพาลัยและทวงสิทธิ์ความเป็นสามี แต่พาลัยก็มีแป้งคอยคุมเชิงและช่วยเหลือให้รอดพ้นจากเงื้อมมือศิวา แต่ศิวาก็แก้เกมด้วยการให้ต่อยคนขับรถคนสนิทมาแยกแป้งออกไป แต่พาลัยก็รอดตัวแทบทุกครั้ง พาลัยให้มีนาหาหลักฐานรายชื่อพยาน จากคดีการตายของพ่อแม่พาลัย โดยให้ไปขอความร่วมมือจากหมวดวีรกร เพื่อนของธนากร ทำให้มีนากับหมวดวีรกร เริ่มสนิทกันมากขึ้น ศิวาพยายามปกปิดความสัมพันธ์ของเขากับพาลัยไม่ให้จันจแรงรู้ แต่สุดท้ายจันจแรงก็รู้จนได้ว่าพาลัยมาอยู่ในบ้านของศิวา ในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย จันจแรงโมโหมาก ทั้งคู่ปะทะตบตีกัน จันจแรงเสียใจ จนป่วยมีอาการของโรคหัวใจ รสิกาบีบบังคับให้ศิวาแต่งงานกับจันจแรง โดยให้ดารณีเป็นคนบังคับ ศิวาปฏิเสธ และบอกแม่ว่าพาลัยกำลังตั้งท้อง ยิ่งทำให้รสิกาและจันจแรงโมโหมาก รสิกาติดต่อให้ประเมินลูกน้องเก่า ไปทำร้ายพาลัย เพื่อให้แท้งลูกให้ได้ แมนไม่อยากทำ เพราะเคยฆ่าคนตายมาแล้วมากมาย และแมนเป็นคนตัดสายเบรกรถ ทำให้พ่อแม่ของพาลัยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แต่สุดท้ายแมนก็ต้องทำตามคำสั่งของรสิกา เพราะถูกรสิกาแบล็กเมย์ตอนตัดสายเบรกรถพ่อแม่ของพาลัย แมนและพวกบุกไปทำร้ายพาลัยจนสลบไป ศิวาพาส่งโรงพยาบาล อาการปลอดภัย แต่พาลัยรู้ว่าเป็นฝีมือของรสิกาที่เข้ามาพูดจาเยาะเย้ย ได้แต่เก็บความแค้นสะสมไว้ในใจ แต่ดารณีและรสิการู้ว่าพาลัยไม่ได้ตั้งท้องจริงๆ จากผลตรวจ พยายามให้ศิวาอย่าขาดจากพาลัย แต่ศิวาก็บ่ายเบี่ยง เพราะข้อตกลงที่มีไว้กับพาลัย อีกทั้งยังไม่ได้รับรหัสผ่าน จันจแรงไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยขนข้าวของย้ายมาอยู่บ้านของศิวา โดยอ้างสัญญาที่ศิวาเคยบอกว่าจะแต่งงานกับเธอ เพราะฉะนั้นการอยู่ก่อนแต่งจึงไม่ใช่เรื่องแปลก ศิวากลุ้มหนักไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะหัวใจของศิวาตอนนี้ยกให้พาลัยแทบจะหมดสิ้นอยู่แล้ว จันจแรงและเหวียนเปิดศึกหาเรื่องพาลัยและแป้งทุกวัน ทำให้ศิวาวุ่นวายใจมาก ยิ่งเมื่อธนากรมาตามหาพาลัยถึงบ้าน ยิ่งทำให้ศิวาโมโหหึง พาลัยบอกให้ธนากรตัดใจจากเธอ เพราะเธอได้แต่งงานกับศิวาแล้ว ทำให้ธนากรเสียใจมาก ส่วนพาลัยก็เสียใจไม่แพ้กัน ที่ทำลายหัวใจของคนที่เธอเคยรัก ศิวาหึงพาลัยและพานทะเลาะกับพาลัย ศิวาถามถึงรหัสผ่านที่พาลัยสัญญาว่าจะให้เขา พาลัยบอกว่าอีกไม่นานแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ทั้งคู่มีปากเสียงรุนแรงถึงขั้นสุดท้ายศิวาใช้กำลังปลุกปล้ำพาลัยจนเป็นภรรยาจริงๆ เรื่องราวต่อจากนี้จะลงเอยอย่างไร ต้องติดตามกันต่อในละคร รหัสริษยาทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กดติดตามช่องครูไพวัลย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ